เฮ้ยหนุ่มช่วยครัวของไปตากที่โรงอบหน่อยเร็วกล้วยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ตรงนี้เลย ตอนนี้นิดนึงกระจายนิดนึงเป็นไงพักนี้ไม่ค่อยเห็นหน้ามาเรียนเลยพักข้างนอกหรือพักที่หอพัก
หอพักครับ
เปิดโครงการสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ
เฮ้ยไอ้หนุ่มเห็นกุญแจรถกูไหม หายไปไหนวะ
นั่นไงครูอยู่ตรงนั้นไง
ลองสอนอ่ะ เอาเก็บไว้กูหน่อย นิดนึง อันนี้นึงนิดนึงนิดเดียวอ่าโอเคขอบใจมาก
ร้อน หน้านี่ไหม้แน่ๆ เอา เอาอาจารย์ครับอาจารย์ได้ล็อกไหมครับ
ไม่ได้ล็อกสิ อ้าวแล้วเป็นไง
มันเปิดไม่ออกครับ
ไหนดูดิ อ้าว อ้าวล็อกแสดงว่า kruprem ด้วยเฮ้ย kruprem
อาจารย์
kruprem มันอยู่ เปิดเปิดเลยโอ้มีคนอยู่
อาจารย์ครับ
อยู่นี่อยู่นี่ kruprem แล้วล็อกอะไรไม่ดูตาหมาตาเรือ kruprem ไอ้เป้ อยู่นี่ kruprem
โอ้อาจารย์
ไงดีวะเรา
ชามิ สรณังคัจฉามิ ทินังเปตานังอุปกัปป
รู้ไหมครับ พ่อผมเพิ่งเสียไปเมื่อวานแล้วผมต้องวันนี้ผมต้องมาตายอีกคนนึงครับ อาจารย์ครับ อาจารย์รู้ไหมครับตอนที่พ่อผมยังอยู่ ผมอ่ะก็โกหกพ่อที่โกหกอาจารย์เนี่ยนะครับว่าผมเข้าเรียนตั้งแต่เรียนแต่พ่อไม่เคยรู้เลยว่า ทุกวัน โอ้ไปกินเหล้ากับเพื่อน กับไอ้มด กับไอ้ก๊อต กับไอ้โก้ ไม่เคยเข้าเรียนพากันโดดเรียน เล่นแต่เกม ไม่สนใจใคร ผมตายวันนี้ก็ดีเหมือนกันครับผมจะได้บอกพ่อผม ว่าผมทำตัวไง ถ้าผมขึ้นสวรรค์ไปผมจะบอกพ่อผมได้ครับ
แน่ใจนะว่าจะได้ขึ้นสวรรค์ การที่เราจะขึ้นสวรรค์น่ะ เราต้องเป็นคนดีพอสมควรนะไอ้หนุ่ม คนดีในที่นี้หมายถึงว่าเราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ให้สมกับเป็นนักเรียน สมกับเป็นลูกของพ่อแม่ อยู่ในสังคมด้วยความเอื้ออาทรช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือสังคม หน้าที่ของตัวเองต้องสมบูรณ์ มีจิตสาธารณะ อาสา อยู่ตรงไหนก็ให้เขารัก อยู่ตรงไหนก็ทำหน้าที่ของเรา ชีวิตเราถึงจะมีค่า ไม่ใช่อยู่ๆวันสองวันเราเวลาเราเสียไปเราจะได้ขึ้นสวรรค์ ความดีมันต้องสะสมมาตลอด เราต้องความต้องทำความดีทุกวัน ทำมากทำน้อยไม่รู้แหละ เมื่อไหร่ที่เรามีโอกาสเราก็ต้องทำความดี ความดีทำได้ทุกอย่าง ทุกที่ทุกเวลา จะดีมากดีน้อย ก็คือความดีทั้งนั้น ตะวัน ถ้าเราจะตายนั้น เราก็ต้องตายอย่างสำนึกโดยคนที่มีคุณธรรม เราต้องรู้อะไรดีอะไรชั่ว มองที่ผ่านมาว่าเราทำอะไรบ้าง ขอให้เรามีคุณธรรมในตัวเอง เป็นคนดี ทำหน้าที่ตัวเองให้สมบูรณ์ที่สุด เป็นศิษย์ที่ดีของครู เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นคนดีของสังคม แล้วเราจะตายอย่างตาหลับ มันอาจจะสายไปหรือเปล่าครูไม่รู้ แต่อย่างน้อยให้รับรู้ว่าการเป็นคนดีมันก็มีความเป็นอยู่อย่างสบายใจ ไม่ต้องหวาดระแวง และเราก็จะได้ภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นคนดีมีคุณธรรม
วันหนึ่งแจ่มใส
อ้าว เอ๊ะใครมาตากกล้วยไว้ที่นี่เนี่ยฮะ เอ๊ะกล้วยใครวะเนี่ยฮะเอาไว้นี่ก่อนแล้วกัน เอ้า ครูหวาน พี่ เฮ้ยพี่มานอนตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ทั้งคืนเลย แล้วทำไมล็อกประตูไว้นี่จะตายแล้วร้อนก็ร้อนหิวน้ำ
เกือบไปหาพ่อผมแล้ว
โอ้ลุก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 ดีนะไม่
ร้อนร้อนร้อนเดี๋ยวจะไปตะวันไป